สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสองทับสองทุกๆคนค่ะพบกับคุณน้ำนะคะยังอยู่ในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ หน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์สำหรับวันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการทดลองการจมการลอยของสิ่งต่างๆการทดลองสิ่งกำเนิดเสียงใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการสังเกตเช่นชั่งตวงวัดนะคะแต่เราต้องไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนต่อด้วยกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
เห็นไหม เหมียวทายถูก คุณบ้านร่อนรงที่ทุ่งหญ้าจริงๆด้วย
แหมเจ้าเหมียว ก็มันมีแต่ทุ่งหญ้าทั้งนั้นนี่นา ไม่เห็นจะมีอย่างอื่นเลย
จริงของแก้วนะ แต่เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนั้นน่ะ เราไปดูกันเถอะเจ้าเหมียว
คุณมังกรเจ้าเหมียวอย่าเพิ่งไป
คุณมังกรเจ้าเหมียวอย่าเพิ่งไป
ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลย แหม นึกว่าจะมีแต่ทุ่งหญ้าเฉยๆซะแล้ว
ใช่ใช่ แต่เอ๊ะ แก่นกับแก้วหายไปไหนแล้วเนี่ย เจ้ามังกร หยุดก่อนสิ แก่นกับแก้วหายไปแล้ว
จริงๆด้วยนะ หายไปไหนแล้วเนี่ย
อาจารย์ แมวยักษ์
จาก พี่สิงห์หนีเร็วเข้า เจ้าเหมียว
เจ้ามังกรช่วยเหมียวด้วยเหมียวจะจมแล้ว
จับนี่ไว้นะเจ้าเหมียว
ดีๆหน่อยสิเจ้ามังกร
โทษทีนะเอาใหม่เอาใหม่
แกล้งกันหรือไงเนี่ยเจ้ามังกรเร็วๆหน่อยเหมียวไม่ไหวแล้วนะ
เอาเอา ลองอีกครั้งหนึ่งจับนี่ไว้นะเจ้าเหมียว
นึกว่าจะแย่แล้วนะเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าเหมียว
ก็เปียกนะสิเหมียวหนาวนะเนี่ย
ดีนะที่เจ้าเหมียวไม่จมน้ำ ทีหลังจะไปไหนต้องบอกแก่นกับแก้วก่อนนะ
เหมียวขอโทษแต่เจ้ามังกรจะโยนก้อนหินมาทำไม ก้อนหินมันไม่ได้ช่วยอะไรสักหน่อย
ก็มังกรไม่รู้นี่นาว่าหินจะจมน้ำอ่ะ เห็นมันก้อนเล็กกว่าท่อนซุง เลยคิดว่าจะลอยน้ำได้ดีกว่าซะอีก
เล็กกว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องเบาและลอยน้ำได้เสมอหรอกนะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ
แหม ง่ายนิดเดียวแต่ถ้าอยากรู้ก็ต้อง
ลองทำดู
นักวิทยาศาสตร์น้อยจะรู้จักเรื่องจมหรือลอยกันหรือเปล่าและอะไรจมน้ำได้อะไรลอยน้ำได้ต้องมาลองทำดูกันค่ะ
ทำไมตอนโยนก้อนหินลงไปในน้ำให้เจ้าเหมียวเนี่ยก้อนหินถึงได้จมน้ำนะครับแล้วทำไมเวลาที่โยนท่อนไม้ถึงลอยน้ำได้ล่ะครับน้องๆ
หนูคิดว่าก้อนหินมันมีน้ำหนักเยอะกว่าเลยทำให้จม
อืมแล้วทำไมท่อนไม้ถึงลอยน้ำได้ล่ะครับ
ท่อนไม้มีน้ำหนักเบากว่า
มีสิ่งของอะไรอีกไหมครับที่จะสามารถจมน้ำได้และก็ลอยน้ำได้อีกมีอะไรครับ
ของเล่นที่ทำจากอิฐทำมาเป็นของเล่นลูกปั้นนะคะ
ก็จะ จมใช่ไหมครับแล้วของที่ไม่จมล่ะครับ
พลาสติกอะค่ะ
มีสิ่งของอะไรบ้างที่จมน้ำแล้วก็มีสิ่งของอะไรบ้างที่ไม่จมน้ำอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้ต้อง
ลองทำดู
และอุปกรณ์ที่จะมาใช้ในการทดลองในวันนี้นะครับนั่นก็คืออย่างแรกคืออะไรครับ
ตู้ปลา
ตู้ปลาแล้วก็ยังมีอีกสี่อย่างด้วยกันครับคืออะไรครับ
ลูกปิงปอง
อย่างที่สองครับ
ก้อนหิน
อ่ะอย่างที่สามครับต่อไปครับ
ลูกกา
อย่างสุดท้ายแล้วครับน้องๆนั่นก็คือ
ไม้ บล็อก
คราวนี้ให้น้องๆได้ลองสัมผัสว่าของชิ้นไหนที่มีน้ำหนักมากที่สุดและน้อยที่สุดค่ะ
อะไรเบาที่สุดครับ
ลูกปิงปอ
ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเป็นลูกปิงปองและอะไรหนักที่สุดครับ
ง ก้อนหิน
ที่คิดว่าลูกปิงปองเบาที่สุดจะสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่าครับ
ได้ได้
คิดว่าได้เพราะอะไร
เพราะว่าลูกปิงหนักเบา
อ่าโอเคงั้นลองมาทดลองดีกว่าครับ ลอยไหมครับ ลอยแล้วเรียบร้อย ทีนี้ล่ะครับพี่บอลอยากจะรู้ว่าสิ่งของที่เหลืออีกสามอย่างครับอะไรที่จะจมน้ำ
ก้อนหินเพราะก้อนหินมันมีน้ำหนักมาก
ลองดูสิครับว่าจมหรือเปล่าค่อยๆหย่อนครับจมไหมครับ โอ้โหเก่งมากเลยเหลือของอีกสองอย่างเท่านั้นละครับที่จะให้น้องๆช่วยกันทายนะครับนั่นก็คือ
ลูกลูกกา
ลูกกอล์ฟกับ
ไม้
ไม้ใช่ไหมครับทีนี้พี่บอลอยากจะรู้ว่าลูกกอล์ฟเนี่ยจะลอยน้ำได้หรือว่าจมน้ำครับใครคิดว่าจมยกมือขึ้น คิดว่าจมเพราะอะไรครับ
เพราะมันมีน้ำหนักมาก
อ่าล่ะน้องเบฟครับลองดูสิครับว่าจมน้ำจริงๆหรือเปล่าจมไหมครับ
จอ
จมแล้วเอาล่ะทีนี้เหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
ไม้บอก
ไม้บล็อกคิดว่าเจ้าไม้บล็อกของเราเนี่ยจะจมน้ำหรือลอยน้ำครับ
ไม่ จม
ลอยน้ำได้เพราะอะไร
เพราะว่ามีน้ำหนักมาน้อย
จะจมหรือจะลอยนะ ลอยน้ำแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยเอาละครับพี่บอลก็มีอุปกรณ์มาให้ดูอีกสองอย่างนะครับใครรู้บ้างครับ
กล่องกับกระป๋องค่ะ
กล่องที่น้องๆบอกเนี่ยทำมาจากอะไรครับอ่าอย่างที่สองละครับ
เหล็กค่ะ
เดี๋ยวพี่บอลใช้น้องๆเนี่ยสัมผัสครับอ่าลองดูครับคิดว่าอะไรลอยน้ำครับ
อืมกล่องลอย
กล่องลอยน้ำ
กล่องลอยน้ำแต่แต่กระป๋องจมน้ำ
เพราะอะไรครับ
เพราะเพราะกล่องมันเบากว่า
คำตอบจะเป็นอย่างที่น้องๆคาดคิดหรือเปล่า มาลองหย่อนของทั้งสองชิ้นนี้ลงไปในอ่างน้ำกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สามเป็นยังไงครับ จมน้ำเอาล่ะทีนี้เหลืออีกหนึ่งอย่างครับกระป๋องจะลอยหรือจะจมครับ จมเพราะอะไรครับ
เพราะว่ากล่องที่มันมีใส่ของข้างในมันรับไม่ไหวก็เลยจม
สิ่งของที่พี่บอลถืออยู่ในมือทั้งสองมือพี่บอลนี่คืออะไรมีใครรู้บ้าง
มะนาว มะนาวกับเลมอน
ตอนนี้มองด้วยตาเปล่าเนี่ยมีขนาดเท่ากันหรือเปล่า
ไม่ เท่า
ไม่เท่ากันใช่ไหมครับงั้นลองจับเลยดีกว่าครับว่าน้ำหนักเนี่ยจะเท่ากันหรือเปล่ามะนาวสีเขียวหรือมะนาวสีเหลืองที่ลอยน้ำและจมน้ำได้
หนูคิดว่ามะนาวสีเหลืองลอยค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนแรกหนูนึกว่ามันใหญ่ ก็เลยมีน้ำหนักแต่จริงๆมันเบากว่า
ไหนใครคิดว่ามะนาวสีเหลืองจมน้ำบ้างครับ หนึ่งคนสองคนเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันหนัก
อ่าลองดูครับว่าจะจมหรือว่าจะลอยครับหนึ่งสองสาม จมไหมครับ ลอยน้ำได้ มะนาวสีเขียวแล้วครับไหนใครคิดว่าจมยกมือขึ้น เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันหนัก
ทีนี้ลองหย่อนลงไปหนึ่งสองสามจมหรือลอยครับ จมน้ำทำไมมะนาวสีเหลืองเนี่ยลูกใหญ่กว่ามะนาวสีเขียวอีกนะครับทำไมถึงลอยน้ำได้ล่ะครับ
มันเบาแล้วมันก็มีความชุ่มชื้น
การที่สิ่งของต่างๆจมหรือลอยน้ำได้ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสิ่งของชนิดนั้นๆครับถ้าสิ่งของมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจะจมน้ำถ้าสิ่งของมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจะลอยน้ำครับเราสามารถนำหลักการเรื่องนี้มาใช้ประโยชน์ในการประดิษฐ์อุปกรณ์บางชนิดครับเช่นทุ่นที่ทำให้แพลอยได้หรือทุ่นในทะเลที่ใช้บอกตำแหน่งของระดับน้ำลึกทุ่นพวกนั้นจะทำจากวัสดุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงลอยน้ำได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า สิ่งของ ประเภทไหน ที่จมและสิ่งของประเภทไหนที่ลอยในกิจกรรมสร้างสรรค์และกิจกรรมเสรีวันนี้นะคะ ครูน้ำจะให้นักเรียนวาดรูปภาพสิ่งของใส่ในแก้วนะคะแก้วละสามอย่าง อ่านักเรียนเห็นไหมคะมีทั้งหมด สองใบด้วยกัน ใบที่หนึ่ง จะให้นักเรียนวาดภาพ สิ่งของที่ จม และอีกแก้วหนึ่ง เป็นสิ่งของที่ ลอยลงไปในแก้วนะคะ โดยให้นักเรียนวาดลงสมุด ค่ะ ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้คุณน้ำจะให้นักเรียนโยงจับ คู่ รูปภาพแถวด้านล่างนะคะ สีเดียวกับกล่องที่อยู่ด้านบนโดยคุณน้ำจะจับเวลานะคะถ้าลูกบอลตกลงในตะกร้าเมื่อไหร่หมดเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะคุณน้ำจะนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาค่ะเฉลย ใครตอบถูกบ้างคะเก่งมากๆเลยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนคัดคำ สามคำดังต่อไปนี้นะคะพระอาทิตย์ธรรมชาติพระจันทร์พร้อมวาดรูปด้วยนะคะลงสมุดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูน้ำแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ